ในปี 2025 Toyota Vios ยังคงเป็นซีดานขนาดกระทัดรัด ที่ได้รับการปรับปรุง ด้านประสิทธิภาพ และความสะดวกสบายเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบ 4 สูบ พร้อมระบบวาล์วคู่ที่ปรับเปลี่ยนแบบแปรผันให้กำลังราว 104 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ประมาณ 138 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังใช้เกียร์ CVT ที่รองรับโหมดเปลี่ยนเกียร์แบบอนุกรม ช่วยให้การขับขี่เรียบลื่น และประหยัดเชื้อเพลิงในเมือง และทางไกลตัวรถมีมิติค่อนข้างกว้างและยาวพอสมควร โดยความยาวประมาณ 4,410 มิลลิเมตรกว้าง 1,740 มิลลิเมตรสูง 1,480 มิลลิเมตร และระยะช่วงล้อ 2,620 มิลลิเมตร ซึ่งช่วยให้การควบคุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีพื้นที่ภายในที่ลงตัวน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ราว 1,035 กิโลกรัมในบางรุ่นระบบรองรับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมดิสเบรกหน้าและหลังเพื่อความปลอดภัยในการเบรก ในด้านฟีเจอร์ Vios 2025 ติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องระบายอากาศ หลังหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบไร้สายในบางรุ่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟหน้าแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ไฟท้ายแบบเลดและระบบชาร์จไร้สายเป็นออปชันในรุ่นสูงขึ้น ด้านระบบความปลอดภัยมี ABS EBD ระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพ ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะนั่งภายในออกแบบให้รองรับผู้โดยสาร 5 คนมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดประมาณ 475 ลักตราซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับรถในระดับนี้ ข้อดีของ Vios 2025 คือการให้สมรรถนะที่สมดุล ระหว่างอัตราเร่ง และการประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมระบบส่งกำลังที่ช่วยให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลนอกจากนี้การแต่งฟีเจอร์ความสะดวกสบาย และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจในสภาพการใช้งานทั่วไปจุดที่อาจเป็นข้อสังเกตได้แก่ในบางท้องตลาดรุ่น เริ่มต้นอาจไม่มีออปชั่นสูงสุดให้ทั้งหมดต้องเลือกอัปเกรดตามรุ่นยิ่งไปกว่านั้น ช่องเก็บสัมภาระใหญ่แม้จะเป็นจุดเด่น แต่ในเมืองแคบอาจต้องระมัดระวังการถอยจอด ด้วยสเปคและฟีเจอร์ที่ครบครัน Vios 2025 จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการซีดานขนาดกลาง ที่ใช้งานได้ทุกวันหากคุณสนใจชมรีวิวแบบละเอียดโปรดสมัครสมาชิกช่อง car max เพื่อรับอัปเดตคลิปรีวิวรถใหม่ๆ และฟีเจอร์รถยนต์ที่น่าสนใจ และสำหรับการเชิญชวนให้ผู้ชมสมัครสมาชิกช่อง car max เป็นภาษาไทย อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง car max เพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารอัปเดตรถยนต์ทุกคัน ถ้าต้องการให้ปรับสำนวนหรือเพิ่มจุดใดจุดหนึ่ง ให้โดนใจผู้ชม ผมช่วยแก้ให้ตามต้องการครับ